นี่ ดำนะ ดินมันจะร่วน ดินจะร่วนซุยมากอะครับ เนี่ย หมักวันนี้วันที่10นะ ดินจะร่วนแบบ มันไม่ติดขี้ไถอะเนี่ย อีกบบอกมันไม่ติดขี้ไถ มันจะดำแล้วก็ร่วนซุยมากเลย นะครับ โอเค นรวยชมทุ่งรายงานจาก แปลงนายีกบ แขวงโคกแฝก เขตหนองจอกกรุงเทพมหานคร สำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ เราพูดด้วยกัน
อ๋อ
มาแล้ว อีกบมาแล้วครับ ปั่นนะฮะปั่นรอบสอง
อันรอบสอง
หลังจากหมักไปแล้ว10 วัน
ครับ
แล้วประหยัดยังไงไอ เป็นยังไงครับ
คือ เมื่อหมักเทนเดอร์ไปแล้วเนี่ยได้10 วันเนี่ย
ครับ
ใน10 วันเนี่ยผมย่ำ2 ครั้งผมใช้ขุบธรรมดาของชาวบ้านธรรมดาเนี่ย
รถเล็กอะเนาะ
ครับรถเล็กอ่ะ แต่ว่ามันทำง่ายกว่าทุกครั้งที่ผมเคยทำ
อ๋อ
ครับคือดินเนี่ยเขาจะนุ่มมาก เมื่อนุ่มมากแล้วเราย่ำไปเที่ยวเดียวเนี่ย เลนมันใช้ได้เลยอ่ะผมว่า
อ๋อย่ำเที่ยวเดียวแล้วใช้ได้เลย
ครับครับพอรอบที่สองเนี่ยมาย่ำซ้ำเนี่ยเลนใช้ได้เลย
อ๋อ
แล้วก็พร้อมที่จะเอากระดานลง มาลูบมาปรับ ชักร่องพร้อมที่จะหว่านเลยเราใช้น้ำมันนิดหน่อยเท่านั้นเองน้ำมันก้นถังประหยัดได้มากครับ
อ๋อประหยัด มันจะง่ายกว่าทุกครั้ง
มันจะง่ายกว่าทุกครั้ง
ที่เคยทำ
ครับทุกครั้งนะดินมันจะแน่นมาก
อ๋อ
แล้วผมย่ำหลายวันแล้วก็หมดน้ำมันเยอะ
อ๋อครับครับ
แต่ว่าหลังจากเนี้ยใช้เทนเดอร์มา 10 ครับได้ 10 แค่ขวดเดียว
หลังจากหมักเทนเดอร์แค่ขวดเดียว 300 กว่าบาทนี่นะ
ครับ ต้องยกความดีให้เทนเดอร์เขานะ
โอ้โหสุดยอดครับขอขอบคุณยีกบมากนะครับ
ครับผม ครับครับครับ
นารวยชมทุ่งรายงานจากแขวงโคกแฝกอำเภอเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณยีกบมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ